สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูหมูสามชั้น เราใช้แทนหมูป่าได้นะคะ หมูสามชั้นติดหนังแบบนี้ค่ะ ผัดต้นกระเทียมก็มีต้นกระเทียมฝรั่งนะคะ หอมใหญ่ค่ะ พริกสด กระเทียม พริกไทยดำบดหยาบ แล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆค่ะ มาชมเมนูนี้เด็ดอร่อยตามประสาคนอีสานในต่างแดนนะคะ เราเริ่มจากผัดหมูใส่หมูลงไปรวนก่อนนะคะ ใส่น้ำมันนำทางเล็กน้อยค่ะ ถ้าปิดฝาแบบนี้หมูจะสุกนะคะทุกคน จะสุกเปื่อย ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ พริกกระเทียมใช้ทั้งพริกแห้งและพริกสดนะคะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสไก่ค่ะ <laughs> มีผงปรุงรสคนอร์นั่นแหละทุกคนใช้ได้ พริกไทยดำบดหยาบค่ะ พระเอกของงานนะคะ มันจะเผ็ดๆร้อนๆทุกคน เหมือนรสชาติเหมือนผัดหมูป่าค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้หมูเปื่อยๆนิดนึงค่ะ เอาแบบเปื่อยๆเนาะ แต่ว่าใช้หมูติดหนังแบบนี้นะคะ สูตรของสวีเดนนะคะทุกคน สูตรแบบอาหารอีสานคนไทยในสวีเดนนะคะ มันจะออกมาเหมือนผัดหมูป่าเลยค่ะ เราปิดฝาให้เปื่อยสักหน่อยค่ะ ผักใบเขียวกับหอมหัวใหญ่ใส่สุดท้ายเลยค่ะ ปิดฝาไปสักประมาณ 3 นาทีนะคะ น่าจะสุกเลย ชิมรสแซ่บมากทุกคน ใส่ผักได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เมนูนี้จะทำไปเป็นอาหารห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะทุกคน ขาดไม่ได้คืออาหารไทยรสจัดๆเลย น่าทานไหมคะ หมูสามชั้นผัดต้นกระเทียม ที่มันออกมาเหมือนกับผัดหมูป่าค่ะ ชอบกินมากเลยนะคะสำหรับหมูสามชั้นติดหนังแบบนี้ค่ะ สูตรนี้จะกินน้ำซอสนะคะ เลยไม่ใส่แป้งข้าวโพด แต่ถ้าใครอยากได้แบบข้นๆนะคะ ก็เติมแป้งข้าวโพดได้นะคะ ปิดฝาสักพักให้ผักสุกก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ หมูสามชั้นผัดกระเทียมของเราค่ะ